สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนค่ะ วันนี้พาขึ้นมาสวนนะคะ หลังจากไม่ได้อัปเดตสวนให้ชมมานานเลยเนาะ อันนี้ก็คือน้องไก่นั่นเองนะคะ ไก่อันนี้คือไก่ที่เราเลี้ยงไว้กินไข่นะคะ ทุกคนเนาะ ช่วงนี้สวนนี่มันหน้าหนาวนะคะ ทุกท่านเนาะก็ไม่ค่อยได้ลงผักอะไรสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอากาศหนาวเย็นเนาะ ก็จะมีให้ชมบ้างนิดๆหน่อยๆค่ะ เพราะว่าหน้าหนาวนี่ ตอนนี้เราก็ยังปล่อยอยู่เลยนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้หญ้าขึ้นสวยงามมากๆค่ะ เพราะว่าที่ตรงนี้เดี๋ยวจะมีคนงานเข้ามาขุดนะคะ เพื่อว่าเตรียมที่จะลงผักหน้าร้อนนะคะ อันนี้ก็ยังทำเป็นแปลงปล่อยให้หญ้าขึ้นไปก่อนนะคะ หญ้าขึ้นสวยงามมาก เขียวขจีไปหมด แปลงตรงนี้เราเอาไว้ปลูกมะเขือเทศแล้วก็มะเขือยาวสีม่วงนะคะ ทุกคน ผักช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะคะ แม้กระทั่งน้องไก่เองก็เหมือนกันนะน้องไก่เนี่ย เวลาหน้าหนาวมาก็ออกไข่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกค่ะ หน้าร้อนมาอย่างเงี้ยไก่เขามีความอบอุ่นเขาก็จะออกไข่ให้เราได้กินเยอะเนาะ แล้วเดี๋ยวก็พาชมไปยาวๆกันไปเลยนะคะ ที่นี่อยู่บนเขาเนาะปลูกอะไรหน้าหนาวก็ไม่ได้ผลผลิตเท่าที่ดีเท่าไหร่แม้กระทั่งพวกส้มพวกผลไม้พวกมะนาวอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยสวยงามนะคะ อันนี้เราก็ ต้องคุมไว้แบบนี้ค่ะ เพราะว่าเวลาฝนตกมาเนาะส่วนมากมันจะเป็นตกแบบเป็นลูกเห็บลงมาค่ะ ผักที่ลงตอนนี้เนาะที่สวนนะส่วนมากก็จะเป็นพวกบรอกโคลีนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนนี้ก็ ตัดแต่งกิ่งผลไม้ไปแล้วนะคะ ทุกคนเนาะ กิ่งผลไม้นี่คือผลไม้นะคะ เวลาที่ปลูกเนี่ย เวลามันหมดปีผ่านปีหนึ่งไปแล้วคือ เราต้องตัดแต่งกิ่งเขานะคะ ตัดแต่งกิ่งเขาแบบนี้นะคะ เพื่อที่ว่าจะให้เขาได้ออกดอกที่สวยงามเนาะอันนี้ก็ตัดแต่งกิ่ง เสร็จไปแล้วเนาะอันนี้คือต้นแอปริคอตค่ะ อันนี้ก็ตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยว พอประมาณเดือนหน้าประมาณเดือนหน้านี่แหละเขาก็จะออกดอกมาสวยงามนะคะ ผลไม้ก็จะออกดอกมาสวยงาม แล้วก็ จะเป็นพวกเชอร์รี่ นะแล้วก็ผักที่จะลงได้นี่ก็คือ นี่แหละค่ะ อันนี้มันก็เป็นผักคล้ายๆผักสลัดแต่แขกไม่ทราบว่าพี่น้องคนไทยเรียกว่าผักอะไรเนาะถ้าเป็นภาษาอิตาเลียนเขาจะเรียกว่าเบี้ยตรา อันนี้เอาไปลวก จิ้มน้ำพริกอร่อยนะคะ หน้าหนาวก็ไม่ค่อยผักไม่ค่อยสวยอันนี้หัวเฟนเน่นลงใหม่ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่แล้วล่ะ หัวเฟนเน่นนี่มันจะต้องลงก่อนที่หนาวมาอันนี้ก็คือ ลงถั่วลันเตาเอาไว้นะคะถั่วลันเตาก็จะขึงตาข่ายไว้แบบนี้เนาะ ขึงตาข่ายไว้ถั่วลันเตานี่ลงไม่เยอะเท่าไหร่หรอกค่ะ ถั่วลันเตาก็อย่างที่เคยบอกไปเนาะลงไปแล้วก็ไม่ค่อยมีใครกินสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าถั่วลันเตานี่ที่เมืองนอกนี่เขาไม่ได้กินฝักอ่อนๆเหมือนบ้านเราเนาะเขาจะกินเมล็ดข้างในค่ะปล่อยให้เมล็ดค่อนข้างจะแบบ โตเต็มที่กินเมล็ดนะคะกินเมล็ดเนาะก็มีพี่น้องๆที่เข้ามารับชมคลิปก็บอกว่าพี่แขกลองเก็บยอดของถั่วลันเตามาผัดดู ก็บอกอร่อยนะคะแขกก็ว่าปีนี้ว่าจะลองดูเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เป็นแปลงถั่วลันเตาค่ะถั่วลันเตาก็ ลงอันนี้ถั่วลันเตานี้ปลูกกับเมล็ดนะคะแล้วก็มันจะมีอีกช่วงหนึ่งที่เราจะซื้อเป็นเบี้ยพันธุ์มาปลูกนะคะแต่สำหรับอันนี้ปลูกด้วยเมล็ดเนาะ แล้วก็มีลงกระเทียมแล้วก็หอม อันนี้กระเทียมแล้วก็หอมค่ะส่วนมะเดื่อฝรั่งยังไม่ออกใบเลยค่ะอันนี้คือมะเดื่อฝรั่งที่สวนนี่มีต้นมะเดื่อฝรั่งเยอะนะคะ 5-6 ต้นเลยค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยมีใครกินอันนี้เพิ่งลงไปเมื่อเช้านี้เองค่ะ อันนี้หอมนะคะอันนี้หอมซื้อเบี้ยพันธุ์มาปลูกเนาะนี่ซื้อเบี้ยพันธุ์มาปลูกแล้วก็ซื้อมาเยอะยังปลูกไม่หมดนะพอปลูกไม่หมดเราก็ต้องเอาเบี้ยพันธุ์มาปลูกฝังดินไว้อย่างนี้ก่อนค่ะเวลาที่เราเตรียมแปลงเสร็จแล้วเราจะได้เอามาปลูกเนาะเราจะไม่แช่น้ำนะคะที่สวนนี่จะไม่แช่น้ำค่ะเวลาซื้อเบี้ยพันธุ์มานะปลูกยังไม่หมดเอามาฝังดินเอาไว้แบบนี้ก่อนนะคะเขาจะสวยนะคะทุกท่านเนาะ บางคนใช้วิธีแบบว่าเอาไปแช่ไว้ในน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ของที่สวนนี้ไม่ได้แช่ในน้ำนะคะจะเอาฝังดินไว้แบบนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวมาทำแปลงลงปลูกแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ วิธีปลูกผักของเมืองนอกเนาะก็ไม่เหมือนเมืองไทยค่ะแต่ละที่ก็ปลูกไม่เหมือนกันค่ะส่วนหอมเนี่ยอันนี้มันเป็นหอมหัวใหญ่เนาะมันปลูกง่ายค่ะหอมหัวใหญ่ปลูกง่ายอันนี้ปลูกจากเบี้ยพันธุ์นะคะเบี้ยพันธุ์ที่ซื้อมาแบบนี้ละค่ะ อันนี้คือเบี้ยพันธุ์ที่ซื้อมาแบบนี้เนาะ สำหรับอันนี้นี่คือปลูกด้วยหัวนะคะอันนี้ก็เป็นหอมหัวใหญ่แบบสลัดนะคะสีขาวค่ะทุกคน แล้วก็ถั่วปักอ้า อันนี้ถั่วปากอ้านี่คือถั่วปากอ้าที่ปลูกด้วยเมล็ดนะคะท่านผู้ชม แล้วเดี๋ยวมันจะมีอีกช่วงหนึ่งที่จะซื้อเบี้ยพันธุ์มาปลูกนะคะ ถั่วปากอ้านี่ปลูกง่ายนะคะ อันนี้ปลูกด้วยเมล็ด ถั่วปากอ้าที่จะปลูกด้วยเมล็ดนี่ก็จะลงช่วงประมาณพฤศจิกาธันวาค่ะทุกคน แล้วก็กระเทียมเนี่ยก็ลงช่วงเดือนธันวาค่ะสำหรับบนเขานี้นะสำหรับที่สวนแขกนะคะ ถ้าอันไหนที่ปลูกด้วยเมล็ดที่จะลงช่วงประมาณพฤศจิกาธันวานะคะ ที่เขาทนหนาวได้เนาะสำหรับ ถ้าปลูกด้วยเบี้ยพันธุ์อย่างเงี้ยก็ประมาณเดือนหน้า เนาะเดือนหน้าเขาก็จะมีเบี้ยพันธุ์มาขาย อันนี้เป็นแปลงถั่วปากอ้านะคะ ก็ปลูกสลับสลับกันไปค่ะ ผักหน้าหนาวก็ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกค่ะทุกคน เนาะเนี่ย ผักไม่สวยค่ะ ผักไม่สวย เดี๋ยวรอเนาะเดี๋ยวจะพาไปดู แอปริคอตอีกต้นหนึ่งตอนนี้ออกดอกสวยนะคะออกดอกสวยแต่ยังไม่บานเต็มที่ อันนี้เป็นต้นแอปเปิลที่ตัดแต่งกิ่งไว้นะคะ อย่างที่แขกบอกในผลไม้พอหมดปีแล้วนะเขาก็จะตัดแต่งกิ่ง ไม่ว่าองุ่นไม่ว่าอะไรต้องตัดแต่งกิ่ง เพื่อที่ว่าจะให้เขาออกดอกได้สวยงามนะคะ อันนี้ก็ยังเป็นถั่วปากอ้าแล้วก็กระเทียมค่ะ อันนี้กระเทียม กระเทียมเนี่ยส่วนมากปลูกกับหัวเนาะกระเทียมนี่ปลูกไม่ยากเห็นไหมคะไม่ยุ่งยากเลยไม่ต้องไปตัดหัวตัดจุกเขาเลยนะคะ แกะเป็นกลีบๆออกมาแล้วก็ฝังดินไว้เลยค่ะ กระเทียมที่เมืองนอกนี่ปลูกง่ายเห็นไหมคะ กระเทียมสวยนะคะ แล้วก็หัวใหญ่ๆด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะปลูกเวลาที่เราเตรียมดินนะมันจะมีปุ๋ยแบบธรรมชาติใส่รองพื้นไว้นะคะ ทุกท่านเนาะเวลาเขาโตขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราก็คอยถมดินแค่นั้นเองถมดินแล้วก็คือจบนะ อันนี้เป็นแปลงกระเทียมแล้วนั่นก็สลับกับถั่วปากอ้า อันนี้ให้ดูค่ะแอปริคอตกำลังออกดอกค่ะ อันนี้คือแอปริคอตนะคะกำลังออกดอก ปีนี้ออกดอกเยอะ ถ้าเขาดอกเขาไม่ร่วงหมดนะคะ ถ้าไม่มีฝนหรือว่าลูกเห็บ หรือว่าลมแรงๆมานี้นะเต็มต้นเลยละค่ะ เพราะว่าเขาออกดอกแบบนี้สวยงามนี้นะก็ปีที่แล้วนะให้ผลผลิตไม่ค่อยดีนะคะแอปริคอตเพราะว่า อากาศไม่ดีค่ะ แต่เนี่ยปีนี้ออกดอกเยอะเห็นไหมคะ ปีนี้แอปริคอตออกดอกเยอะเต็มต้นเลยค่ะแบบนี้นะ ถ้าหากว่าไม่มีลมฝนหรือว่าลูกเห็บมานะ นี่เหมือนดอกซากุระไหมคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ คล้ายๆดอกซากุระ <laughs> เดี๋ยวนะคะท่านผู้ชม โอ้ยย้อนแสง เดี๋ยวนะคะ นี่อันนี้คือดอกแอปริคอตค่ะ อันนี้คือแอปริคอตเดี๋ยวนะให้ดูใกล้ๆนะ นี่อันนี้คือดอกแอปริคอตนะคะ ออกดอกเต็มไปหมดเลยค่ะ แอปริคอตนี่ก็ทานอร่อยนะคะ หวานอร่อยค่ะ คล้ายๆดอกซากุระไหมคะ ดูคล้ายๆดอกซากุระใช่ไหมคะ อันนี้คือดอกแอปริคอตนะคะ นี่ออกดอกเต็มต้นไปหมดเลยนะ ปีนี้จะสวยนะคะ สวย อันนี้ก็คือดอกแอปริคอตเนาะ อันนี้คือดอกแอปริคอตค่ะ สวยงามมากๆเลย เหมือนดอกซากุระเนาะ กล้องไม่ค่อยโฟกัส ดอกแอปริคอตเต็มต้นไปหมดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะมีดอกเชอร์รี่ ดอกแอปเปิลออกมาให้ดูสวยงามนะคะ เหมือนกับดอกซากุระเลยล่ะค่ะ สวยงามมากๆเลย แล้วเดี๋ยวพาไปชมผักต่อนะคะ อันนี้ใต้ต้นผลไม้นี่ก็ยังปลูกถั่วปากอ้าแซมแซมไปนะคะท่านผู้ชม ปลูกถั่วปากอ้าแซมแซมไปค่ะ เนาะ แล้วก็มีเป็นหญ้านี่แหละ <laughs> หญ้าช่วงนี้จะขึ้นเยอะ อันนี้คือบรอกโคลีค่ะ ดอกกระหล่ำขาวสีขาวนะคะ ดอกกระหล่ำสีขาว นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวอันนี้ก็คือพวกส่วนมากก็จะเป็นตระกูลบรอกโคลีนะคะท่านผู้ชมเนาะ ผักสวยๆก็ไม่ค่อยมีให้ดูเท่าไหร่ อันนี้เป็นกระหล่ำหัวค่ะ อันนี้เป็นกระหล่ำหัวนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่เป็นหัวเห็นไหมคะ นี่กำลังห่อหัวเลยค่ะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม อันนี้กระหล่ำสีขาวนะคะกำลังออกหัวสวยงามเนาะ กระหล่ำสีขาวกำลังห่อหัวนะคะ กำลังออกเยอะเลยค่ะ แต่อันนี้เขายังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เพราะว่าหัวเขาเล็กค่ะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นี่กำลังห่อหัวค่ะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันนี้หัวใหญ่ อันนี้ก็ตัดกินได้แล้วนะ อันนี้ก็กินได้แล้วค่ะ อันนี้หัวเริ่มใหญ่แล้วเนาะ อันนี้ก็กินได้แล้วนะคะ อันนี้หัวใหญ่เนาะ อันนี้ก็ตัดกินได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ หัวใหญ่ๆเนี่ยตัดกินได้แล้ว อันนี้กระหล่ำดอก กระหล่ำดอกหรือดอกกระหล่ำนั่นเลยค่ะ เรียกถูกไหมเนี่ย สวยงามนะคะ กระหล่ำดอกออกดอกเยอะมากนะคะ อันนี้หัวใหญ่สวยเนาะ อันนี้ก็ นี่ไง เห็นไหมคะ อันนี้ดอกกระหล่ำ ปลูกง่ายค่ะ ปลูกไม่ยากหรอกนะคะ ไอ้พวกกระหล่ำพวกเนี้ย ดอกกระหล่ำพวกนี้ปลูกง่าย และนี่ก็ กระหล่ำ ปลูกเยอะ อันนี้หัวเฟนเน่น หัวเฟนเน่นแบบนี้ถือว่าไม่สวยแล้วนะคะ อันนี้หัวเฟนเน่นถ้าออกมาแบบนี้ถือว่าไม่สวย เพราะว่าเขาจะไม่มีหัวโตแล้วนะคะ หัวเฟนเน่นเนาะ อย่างนี้ก็ ใบสวยเหมือนผักชีเห็นไหมคะ เหมือนผักชีหัวยังเล็กค่ะ ใบก็เอาไปใส่แกงอ่อมใส่อะไรได้เนาะ หัวเฟนเน่น หญ้าเยอะค่ะหญ้าเยอะ ก็แปลงพวกนี้เนี่ยที่มีหญ้าเดี๋ยวจะมีคนงานเข้ามาขุดแล้วก็ปลูกเตรียมดินเพื่อปลูกมะเขือเทศค่ะ ปลูกผักหน้าร้อนนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นผลไม้ทั้งหมดเลย อันนี้คือบรอกโคลีบรอกโคลีอันนี้ก็บรอกโคลีเล็กเนาะก็เก็บกินได้แล้วนะคะ ก็ทยอยเก็บไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้เป็นแปลงบรอกโคลีหมดเลยนะคะ นานมากเลยนะคะ ที่ไม่ได้มาถ่ายลงสวนลงอะไรให้ดูเนาะเนื่องจากว่าที่ไม่ได้มาถ่ายให้รับชมนี่ก็เพราะว่าอากาศมันหนาวนะคะ อากาศหนาว เวลาช่วงอากาศดีหน่อยนะก็จะขึ้นมาถ่ายให้ชมได้แล้วอีกอย่างพอเวลามาถ่ายให้ชมเนาะ ก็เหมือนกับมันก็มีผักเดิมๆนะคะท่านผู้ชม มีผักเดิมๆเราก็เลยไม่ค่อยได้มาถ่ายให้ดูเท่าไหร่ สำหรับบรอกโคลีนี้นะเขาก็จะมียอดเป็นแบบนี้ค่ะเราก็สามารถเด็ดเอาไปได้แล้วบรอกโคลีอย่างเงี้ยเอาไปผัดน้ำมันหอยก็อร่อยบางคนก็เรียกผักเหลืองนะคะ แต่คนอิตาเลียนเนี่ยที่นี่เขาจะเรียกบรอกโคลีเล็กค่ะ มันต้องทยอยเก็บยอดออกไปนะ ถ้าเรายิ่งเด็ดยอดนะบรอกโคลีพวกนี้ถ้าเรายิ่งเด็ดยอดเขาก็ยิ่งแตกออกมานะคะ ถ้าเราไม่เด็ดยอดเลย เดี๋ยวเขาก็จะออกดอกเหลืองอลามไปหมดเลย แล้วก็กินไม่ได้นะคะ กินไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องทยอยเนี่ย คือเรื่องของเรื่องนะยอดเขาเยอะมาก เราจะต้องเก็บ นะคะ จะต้องเก็บเมื่อเช้าญาติของสามีมาเก็บไปตั้งไม่รู้กี่ถุงใหญ่ ๆ แล้วนะคะเนาะมันไม่มีคนเก็บนะคะ เนื่องจากว่าตัวแขกเองแขกก็ไม่มีเวลาที่จะขึ้นมาเก็บเนาะ ส่วนมากก็จะมีญาติของสามีมาเก็บแล้วก็เอาไปลวกแล้วก็แพ็คใส่ถุงเข้าช่องฟิตไว้นะคะทานได้ปีต่อปีค่ะนะคะ อันนี้เป็นต้นเชอร์รี่เนาะ เชอร์รี่กำลังจะออกดอกเลยค่ะ ออกดอกตุมๆพอเวลาที่เขาออกดอกมานี่สวยงามนะคะ วันนี้สวยงามนี่เห็นไหมคะ นี่ยอดเขาเยอะมากเนี่ย ยอดเยอะมากไม่มีเวลาเก็บกันนะคะท่านผู้ชมเนาะ ผักที่ปลูกไปพอเราไม่มีเวลาที่จะมาเก็บกันอะไรกันนะแล้วก็แบ่งปันด้วยเนาะคนที่อยู่ข้างๆบ้านอย่างเงี้ย ข้างๆสวนเราอย่างเงี้ยใครอยากกินเขาก็มาเก็บเอาได้นะคะถ้าเราไม่ปลูกอะไรเลยหญ้ามันก็จะขึ้นสวยงามมากๆเลยเห็นไหมคะ สวยนะคะยิ่งเก็บยิ่งแตกยอดนะคะถ้าเราไม่เก็บเขาก็จะแก่ออกดอกเลยค่ะถ้าเรายิ่งเก็บยิ่งต่อแตกยอดออกมาให้เราได้เก็บกินตลอดทั้งปีเลยล่ะค่ะ ผักหน้าหนาวก็จะมีให้ชมอยู่แค่นี้ละนะคะแล้วอันนั้นก็แบ่งโซนไปเนี่ยน้องแกะน้องแพะน่ะเลี้ยงอยู่ตรงนู้นนะคะ แยกออกไปอีกนะคะ เห็นไหมคะสภาพสวนนี่ก็จะเห็นเป็นแบบนี้ละค่ะช่วงนี้ไม่ได้ปลูกอะไรสาเหตุที่ไม่ค่อยได้ขึ้นมาถ่ายให้รับชมนะคะทุกท่านเนาะ สวนมันกว้างแล้วก็ไม่ค่อยมีคนทำลำพังที่เราจะจ้างอย่างเดียวก็เสียเงินกับ ค่าคนงานค่าเบี้ยผักอะไรอย่างเงี้ยเยอะนะคะปีปีนะ แล้วก็ปลูกแล้วก็ไม่ค่อยมีใครได้เก็บกินอะไรสักเท่าไหร่ก็แบ่งปันไปนะคะถือว่าได้บุญด้วยเนาะเห็นไหมน้องแพะน้องแกะก็นู่นน่ะเนาะก็นี่แหละ มีให้รับชมเท่านี้ละค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าหากว่าเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วนะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะทุกท่าน